สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC นะครับ สุผู้สุคนนะครับ ทักทายพี่น้อง FC นะครับ ยามเช้า ยามเช้ามื้อนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเดือนพฤศจิกาพี่น้อง อีกปีนี้ 68 ก็เหลืออีกแค่ 1 เดือนนะครับ 1 เดือนก็จะเป็นปี 69 แล้วนะครับ คือสำหรับคนที่เฮ็ดงานพี่น้องครับ ต้องคิดพ้อตั้งแต่สมัยตะกี้เจ้าของเฮ็ดงานนี่ก็ลุ้นครับ ลุ้นโบนัสนะครับ ว่าสิได้จักเดือนนะครับ ของผมนี่นะครับ คืออย่างเก่งก็ได้ 2 เดือนพี่น้อง แต่ทุกปีเขาก็จะให้แค่เดือนเดียวนะครับ ให้ปีละเดือน ก็ยังก็ดีครับพี่น้อง เงินเดือนหนึ่ง 2 เดือนที่เพิ่นให้มานี่ก็ค่อนข้างดีนะผมว่านะครับ คือมันเป็นเงินฟรีนะครับ เงินฟรี คือเป็นกำลังแรงใจให้พนักงานครับ บ่ได้หลายจักเทื่อผมนะครับ อย่างเก่งก็ 2 เดือน ส่วนมากก็จะเดือนเดียวนะครับ วาสนาโบนัสบ่มีหลายคือเพิ่นพี่น้อง แต่ได้ส่ำใดผมก็เอาครับ คิดพ้อพี่น้อง คิดพ้อว่าบางโรงงานนะครับ ได้ 5 เดือน 6 เดือน โอ้ สุดยอดเลยนะครับ ก็ดีใจนำเพิ่นครับ ก็คือโรงงานเพิ่นที่มีสหภาพแรงงาน มีการเรียกร้องจากนายจ้างนะครับ 5 เดือน 6 เดือนได้ก็ดีใจนำเพิ่นครับ มีเงินบวกให้อีก 10,000 20,000 จั่งซี้ บัดเจ้าของก็บ่ได้บวงได้บวกหยังดอกพี่น้อง เงินเดือน 9,000 ก็ได้แค่ 9,000 นั่นล่ะนะครับ แต่ว่าก็ดีแล้วครับ ได้น้อยได้หลายนั่น มันบ่แม่นเรื่องสำคัญพี่น้อง มันทำยังไงจะได้เหลือน่ะสำคัญกว่า คือผมจะยกตัวอย่างพี่น้อง ผมเคยทำงานนี่โรงงานนั่น NHK สปริงนะครับ พนักงานประจำนี่นะครับ ตอนนั้นโบนัส 6 เดือน บวกอีก 30,000 35,000 หยังก็ว่ากันไป ผมเห็นรุ่นพี่เพิ่นเป็นพนักงานประจำพี่น้อง ได้เกือบแสนพี่น้อง ได้เกือบแสน แต่ไม่เหลือ เพราะว่าอะไร เพราะว่าติดเล่นติดกินนะครับ ติดเล่นติดกินเบิดนะครับ เงินบ่เหลือพี่น้อง แล้วมาลองคิดครับว่า เออ เฮาได้ 9,000 เนาะ คือมีความสุขแท้วะ <coughs> เพิ่นได้เงินเดือนเป็นแสนนี่ ได้โบนัสเกือบแสนนี่นะครับ บ่เหลือหยังจักบาทแล้วมันมีความสุขบ่ มันไม่มีครับ มันไม่มีความสุขเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วพี่น้อง การสิได้นี่นะครับ ได้หน่อยได้หลายนี่ครับ คือเก่านั่นแหละพี่น้อง อยู่ที่โตเฮาครับ เฮาสิบริหารจัดการเงินจั่งใดนะครับ ได้เป็น 80,000 90,000 คันบริหารจัดการบ่เป็น ก็สู้ 7,000 8,000 บ่ได้พี่น้อง อันนี้ก็เว้าให้ FC ฟังนะครับ คือนะครับ การที่ให้โบนัสให้หยังนี่พี่น้อง ผมก็เห็นข่าวช่วงนี้นะ มีการรวมตัวกันประท้วงครับ บางหม่องนะครับ เพิ่นให้ 5 เดือน 6 เดือน เงินบวก 10,000 หมื่นกว่า แต่แม่นผมนี่ก็ถือว่าในมุมมองที่ผมออกจากงานมาแล้วเด้ ผมว่าก็ดีอะเด้ครับ เพิ่นให้ปานนั้นนะครับ อย่าสิประท้วงเอาเกินเลยนะครับพี่น้องนะครับ บ่แม่นว่าบ่อยากให้พี่น้อง FC หรือว่าบ่แม่นว่าบ่อยากให้คนใช้แรงงานได้ครับ แต่ว่าเราต้องมีเหตุมีผลซึ่งกันและกันครับ การสิขอนะครับ หรือบางอย่างที่เรียกร้องเกินเหตุเกินความจำเป็นนะครับ หวังรวยนี่ก็ มันก็บ่แม่นพี่น้อง จักเขาสิหาไสมาจ่าย อย่าลืมพี่น้องว่า โรงงานน่ะเขาต้องจ่ายจักคนนะครับ 100 คน 1,000 คนนะครับ บ่แม่นจ่ายแต่เราผู้เดียวพี่น้อง จ่ายแล้วก็เป็นเงินบ่น้อยพี่น้อง หลายร้อยล้าน หลายพันล้าน แล้วถ้าโรงงานอยู่บ่ได้ล่ะพี่น้อง หมู่เจ้าน่ะได้โบนัสแค่ปีนี้ปีเดียว ถ้าปีหน้าเขาบ่มีเงินจ้างหมู่เจ้าล่ะ ลูกเมียหมู่เจ้า ครอบครัวหมู่เจ้านี่ งวดรถงวดบ้านกำลังผ่อนอยู่นี่ หมู่เจ้าสิหาไสมาใช้ครับ ไปหวังแต่โบนัสบางครั้งถ้ามันเกินเหตุเกินความจำเป็น โรงงานเนี่ยพี่น้อง อันนี้ผมบ่ได้เว้าเอาใจเจ้าของธุรกิจเด้ครับ โรงงานนะครับ เขาก็ต้องมีการลงทุนเพิ่มไปอีกนะครับ การลงทุนเพิ่มนี่นะครับ มันก็บ่แม่นว่า อย่าไปมองในมุมเดียวว่าเขาสิสร้างผลประกอบการให้แต่นายจ้าง หรือว่าให้แต่เจ้าของโรงงานเด้พี่น้อง เขาก็ลงทุนเพื่อหยังติ เพื่อหนึ่งล่ะครับ ลดต้นทุน ลดต้นทุนลงแล้ว หมู่เจ้าก็สิได้มีงานเฮ็ด แล้วเขาก็สิสามารถสู้กับคู่แข่งได้นะครับ บางอย่างนี่เขาลงทุนไปนี่มันก็บ่แม่นว่าเขาสิหวังแต่กำไรเอามากอบโกยอย่างเดียวพี่น้อง ก็แน่นอนครับ เจ้าของโรงงานเขารวยบ่ เขาก็รวยพี่น้อง แต่เขาก็ลงทุนสูงนะครับ เสี่ยงคือกันนะครับ เขาก็เสี่ยงคือกัน เขาลงทุนก็เพื่อนี่แหละพี่น้อง เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพให้เรา ถ้ามองอีกอย่างหนึ่ง เราก็อย่าไปว่า โอ้ย ทุ่มเทมาทั้งปีทั้งชาติแล้วนี่ โบนัสนี่อยากเอาได้หลายแหน่ มันก็แม่นพี่น้อง ผู้ใดก็อยากได้ครับ แต่ก็อย่าลืมว่าถ้าเกินความสามารถของเขา เขาสิไปหาไสมาจ่ายพี่น้อง แล้วเฮ็ดงานนี่ สิเอาแต่โบนัสแค่ปีนี้นะ ปีหน้าสิบ่เฮ็ดงานอีกบ่ เราก็ต้องเบิ่งการลงทุนอีกเด้พี่น้อง นะครับ อยากฝาก FC ไว้ครับว่าเพิ่นให้น่ะส่ำใดก็ โอ้ย ดีแล้ว อันเว้าในมุมมองเจ้าของที่ออกมาแล้วดอก เจ้าของเป็นเจ้าของกิจการนี่นะครับ แล้วก็ ผมก็เคยได้คือว่านั่นล่ะ เดือนหนึ่ง 2 เดือน ผมก็ว่าหรูคักแล้วล่ะครับ หรูคักแล้วก็อยู่ได้ครับ อยู่มาได้ฮอดซุมื้อนี้ล่ะนะครับ อยู่มาได้ฮอดซุมื้อนี้ มันก็บ่ได้จำเป็นว่าเราต้องได้หลาย บ่ได้จำเป็นว่าต้องได้เป็นแสนสองแสน บางครั้งนะครับ การได้เงินหลายนี่ มันก็เฮ็ดให้เจ้าของใจฟูนะครับ เฮ็ดเจ้าของใจฟู เจ้าของอยากใช้จ่ายต่างๆ อยากสร้างหนี้ไว้รอโบนัสแล้วก็มีบางคนนะครับ บางคนก็สร้างหนี้ไว้รอโบนัส สร้างไว้แล้วบัดนี้คันเขาให้น้อยก็บ่พอจ่ายหนี้ ก็ต้องไปเรียกร้องกับเขา มันก็บ่ถูกต้องครับ ที่จริงแล้วน่ะ ได้มาแล้วจั่งวางแผนการใช้ สิเก็บเท่าใด สิออมเท่าใด สิเอาไปซื้ออิหยัง จั่งสิแม่น แต่ก็คือว่าล่ะ คนที่เฮ็ดงานโรงงาน เฮ็ดงานที่มีรายได้ประจำ เขาสิใช้ก่อน จั่งเอาเงินมาใช้หนี้เขาทีหลังนี่นะ คือคนมีเครดิตนะครับ คือมีคนเงินเดือนประจำอยู่แล้ว สร้างเครดิตได้ง่ายนะครับ มันบ่คือพวกผมครับ ผมนี่คือคันบ่มีอีหลีก็บ่ได้นะครับ สิไปสร้างเครดิตคือจั่งพนักงานโรงงานคือเก่าบ่ได้แล้วนะครับ คือได้ส่ำใดก็เอาเด้อพี่น้องนะครับ อย่าไปเรียกร้องเพิ่นเกินเหตุครับ หามาลองคิดเบิ่งครับ ถ้าเพิ่นอยู่บ่ได้ เฮาอยู่บ่ได้นี่สิเป็นจั่งใดนะครับ เฮาอายุเท่าใดแล้วตอนนี้นะครับ ไปเรียกร้องเอาหลายๆ บัดเฮาอยู่บ่ได้ บัดนี้ห่าเพิ่นเลิกจ้างนี่ เอ้า ห่าโรงงานปิดโตลง เอ้า บางคนอายุ 40 45 แล้ว เฮาสิไปเฮ็ดอิหยังกินพี่น้อง สิมาเฮ็ดไร่ไถนาคือเก่าบ่ได้เด้นะครับ บางทีนี่การมีงานเฮ็ดนี่ก็ดีแล้วเด้พี่น้อง ก็เว้าให้คิดซื่อๆดอกครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับ การเรียกร้องพี่น้อง การเรียกร้องนี่นะครับ ผมเคยเห็นเด้พี่น้อง เคยเห็นสหภาพแรงงานนี่นะครับ ประธานสหภาพแรงงานนี่เรียกร้องเอาหลายๆครับ อยากได้หลายๆนะ ที่จริงแล้วเขาก็มีแนวแอบแฝงอยู่เด้พี่น้อง ก็บ่อยากเว้าลึกครับ ก็บ่อยากเว้าลึกนะครับ ประธานสหภาพบางคนก็มีผลประโยชน์แอบแฝงครับ อันนี้ก็กับบางคนเด้อพี่น้องเด้อ เว้าบางคนบางหม่องนะครับ เรียกร้องไปก็เพื่อว่าสร้างข้อต่อรองอะ มันก็เหมือนการเมืองอีกอย่างหนึ่งครับ <coughs> มันเหมือนการเมืองอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันเหมือนการเมือง บางคนเขาก็บ่ได้จริงใจกับพนักงานปานใดดอก ประธานก็ได้นะครับ อันนี้ก็เว้าในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งครับ แต่ว่าบ่อยากเว้าหลายครับ เดี๋ยวสิไปผิดใจเขานะครับ บางคนก็สิรู้จักอยู่ดอกครับว่าสิแม่นคือผมว่าบ่นะครับ ถ้าใครทำงานโรงงานอยู่นะครับ ก็จะคิดเหมือนผมไหมนะครับ ได้ 2 เดือน 3 เดือน ฮิละเก็บเอาพี่น้อง ฮิละเก็บละกำ แล้วก็ได้เงินพอแล้ว ใช้หนี้ใช้สินนะครับ มีเงินก้อนก็จั่งมาตั้งหลักตั้งฐานอยู่บ้านครับ อย่ามองแค่ปีนี้ปีเดียวครับ ว่าโบนัสจะได้เยอะๆ แล้วจะหมดหนี้เลย ไม่มีครับ กิเลสคนน่ะ หมู่เจ้าสิสร้างอยู่ตลอดเวลาครับ มีงานเฮ็ดนะครับ ดีแล้วพี่น้อง มีงานเฮ็ดน่ะดีแล้ว อย่าไปเรียกร้องหลายครับ เพิ่นให้ก็ดีครับ มาลองคิดคือจั่งผมนี่ นั่งจ่งโป่งอยู่จั่งซี้ โบนัสก็บ่มีเด้นี่ ก็ต้อง นี่ก็เฮ็ดได้ส่ำใดก็เอานะครับ ก็บ่ได้คิดยาก บ่ได้คิดยากนำไผนะครับ มีแฮงเท่าใดก็เฮ็ดเอานะครับ ลองคิดเบิ่งครับว่ามันลำบากเด้ ออกมาเฮ็ดงานเจ้าของนะครับ มีโบนัสน้อยๆ เพิ่นให้มา 3-4 หมื่นน่ะ ได้เงินมาให้ฝากพ่อฝากแม่ เติมน้ำมันมาบ้านแหน่นี่ โอ้ย ฮิละดีใจ ฮิละกอบละกำเอาพี่น้องนะครับ อย่าไปเรียกร้องเกินเหตุครับ เขาอยู่บ่ได้ เฮาก็อยู่บ่ได้คือกัน ฝากให้คิดครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณ FC หลายๆครับ ที่เข้ามาเบิ่งช่องไอ้หนุ่มนอนนา ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ